มาแล้ว มีไหม ฮะ อ่ะน้องบีหาแล้วของน้องบีหาก็ กระโดดโอเค ไปเลยค่ะไปเลย อ๋อมันหนีบฉัน มันหนีบฉัน
บ้านจี้บีมันไม่เรียกเขากู บ้านจี้บี Family So Good
หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีค่ะเด็กๆจี้บีวันนี้มีภารกิจอะไรอะมาที่นี่
จะเรา ภารกิจหาของ
ใครเนี่ยใครจะไปช่วยหาลุงเต่าเหรอไหนไปหายัง
หนึ่ง เจ้านี่แล้วยังเจ้า
สรุปแล้วหาเจอยังเราจะต้องไปตามล่าหาตรงไหน
ตอนนี้
ลองไปดูสไลเดอร์กันไหมว่าเจอไหม ใส่หน้ากากอนามัยด้วย
จิบจิบจิบจับจิบจิบจุบจุบ
ตามล่าจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่เจอหรอกดิ
เออไม่เจอหรอก
แต่ว่าเราตามล่าหาปลาเด็ก
มัวแล้ว อาพี่อลิสไปเลย น้องตัวเล็กไปได้ไหมคะ อะไรนะคะ อ๋อวัสสุก่อนไปได้หรือเปล่า เอาวัสสุสิ ยังเล่นไม่ได้นะคะต้องหนึ่งร้อยเซนนะคะ จีไปแล้วจีไปแล้ว น้องบีนั่งรอนะลองนั่งดูสิ รอดูนะจี้จะเจอสมบัติข้างบนหรือเปล่าจี้ลีจะเจอสมบัติข้างบนไหมนะรอดูกัน
อุ้ยอุ้ย
มายัง
ยัง
เราส่งตัวแทนไปใช่ไหมวันนี้
ไม่หนูค่ะวันนี้หนูเล่นวันนี้ไม่ได้หนูหนูก็เลยเข้ามามาดูที่
โอเค มาแล้ว ข้างบนมีสมบัติไหม ไม่มีใช่ไหมไปตามหาต่อ ไหนไหนอ่ะตรงไหนมีอ่ะ
ไปหาไปหาตรงตรงนั้นกัน
อะไร
พี่เต่าค่ะ
เจอใครเจอใคร
ตะวันค่ะ
เจอประวาน ล้มนา
มันอยู่ไหนนะคะทุกคนช่วย ช่วยหาด้วยนะคะ
นั่นนะสิ ไปป๊าป๊า ไปปั่นจักรยานหนึ่งรอบเขาบอกว่าให้ปั่นจักรยานหนึ่งรอบภารกิจนี้เอาเท้าขึ้นข้างบนโอเค เอาดุกดิกไปเลย รถแบบนี้มันให้ดุกดิกเหรอ โอ้โหเข้ามาตามตูดแล้วเร็วๆรีบไปเร็วๆรีบไปบีเร็วๆ บีเร็วๆบี
หนึ่งรอบแล้ว
หนึ่งรอบแล้วมีหรือเปล่าสมบัติ
ไม่
ไม่มีเราไปหาข้างนอกกันแล้ว ป๊าป๊าหมามาว่านะมันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยป๊าป๊าพาเด็กๆขึ้นไปข้างบนสไลเดอร์ได้ไหม มันจะอยู่บ่อบอลนี้หรือเปล่า
ไปหาในบ่อบ้าน
ฮะ หมามาว่ามันต้องอยู่ในบ่อบอล
อะไร
ฮะ มันไม่มีลูกบอลเลยอะ ได้ข่าวว่ามันอยู่ในบ่อบอลแต่เรา แต่เราต้องไปอยู่ข้างบนกันก่อนนะ ป๊าป๊าต้องพาไปม้าลายสไลเดอร์ม้าลายแล้วแหละ ป๊าป๊าพาไปสไลเดอร์ม้าลายนะ อ๋อ ตอนนี้เราทำการซ่อนสมบัติกันแล้วนะ สมบัติมา รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอน้องด้วย น้องกำลังไปรอน้องด้วย มาเร็วมาเร็ว สมบัติต้องอยู่ในบ่อบอลแน่เลย ค้นหาในสมบัติเร็วบ่อสมบัติมีไหม ฮะ อ่ะน้องบีหาแล้วของน้องบีหาก่อนเร็ว ฮะ บ่อสมบัติอะไร
นี่เลย
สมบัติอะไร
นี่เลย
คืออะไร
มันคือแกบบี้
โอเคหรือเปล่าสมบัติที่เจอ
บี้ โอเคมากมาก
หันหน้ามาหาเราหน่อยสิเราคุยกับคุณเนี่ย
ดีใจสุดๆ
อุ้ยสมบัติชิ้นแรกวันเด็ก
เย้ สมบัติวันเด็กเจอแล้วค่ะ
อุ้ยไหนขอดูหน่อย
แกบบี้ค่ะ
แกบบี้นี่คือใครอะเจ้าเหมียวอะไร
เหมียวนางฟ้าอันแต่หนูชอบอันนี้นะคะ
เอาเปลี่ยนกันไหมครับ
ก็ได้
เออเปลี่ยนกันเล่นได้เล่นด้วยกันนะคะ เล่นด้วยกันนะคะนี่เป็นรางวัลวันเด็กคำขวัญวันเด็กคืออะไร
คำขวัญวันเด็กคือรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
ยอดเยี่ยมมากบามาออยยกนิ้วให้เลยว้าว
บีเราจะไปหา ของขวัญวันเด็กกันไหม ได้ ชิ้นที่สองโอเค ถ้าใครได้ข่าวบอกหน่อยนะ เราขึ้นไปข้างบนกัน
ไปเลยค่ะ มันเร็วนะเดี๋ยวเราจะไปรอข้างล่างนะถ้างั้นนะ
แต่แต่ตรงนั้นมันตรงตรงเดินที่เรา มานะคะ
โอเคค่ะ สไลเดอร์เจ้าประวาน โอเคกอดอกมาด้วยนะ โอ้พี่อลิสมาแล้ว ว้ายคู่นี้คู่นี้เป็นอะไรกัน
ไม่มี จะกระโดด
จะกระโดดไปรอคิวค่ะไปรอคิว
หนูเป็นคิวที่ห้านะคะเหลืออีกสองคนที่เล่นก่อน แต่ของนับเป็นคนที่หนึ่งหนูเล่นก่อนแล้วน้องก็เล่นต่อ ถึงที่หนูแล้วค่ะ
ไป พี่อลิสไปก่อนค่ะ โอเคตัวนี้ค่ะ กระโดดได้ถึงโอเค ตอนนี้นะคะอลิสเล่นเกมกระโดด เป็นเกมกระโดดหานกนะคะ กระโดดโอเค เร็วคู่หัวหน้ากันเร็ว ว้าวเก่งมากค่ะ
ได้เล่นอีก
ไปนะคะ โอ้โห โอเค
บี กระโดด
ขยับมาขยับมา กระโดดเลยกระโดดเลยกองเชียร์อยู่ด้านโน้นคนหนึ่งนะคะ ป๊าป๊าไปเชียร์อยู่ด้านหลังดูบีกระโดดโอ้โห โอ้โหบีแยกร่างไปสองคนแล้ว ว้าวบีสกอร์เท่าไหร่แปดพันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อะไรนะ
ไม่มี
ไหวป่ะ
ไหว
สนุกไหมคะ
สนุกมากอย่าเล่นอีก
ขอบคุณค่ะพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไป ไปตามล่าหาสมบัติต่อเร็วจี้บี
ไปสมบัติมาอยู่ไหนเจ็บคอแล้วค่ะ
ยอดเลย
ได้นะคะ
ไปบนปลาไหลได้ไหม ลิศไปบนปลาไหลเลย จี้สู้ๆนะจี้
เข้าใจเจ็บคอแบบนี้ไหม
เอาเข้าเข้าขึ้นไป โอ้โหจี้สุดยอดมาก
เลย
ขึ้นไปแล้วก็ไลเดอร์ลงมา
โอ้ยน่ากลัว
โอเค จี้ลีด ว้าวยอดเยี่ยมมากเลย
ไม่เห็นมี
ไม่เห็นมีตามมา
สนุกมาก
ไป
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้
ใช่ เอ๊ะ หรือว่า มันจะอยู่บ่อนี้ไหมอ่ะ
คงจะใช่ เข้าไปหากัน
ตรงมุมมีไหม
ไม่มีเลยเดี๋ยวขอหาตรงนี้ค่ะ
ไม่มีใช่ไหม แปลว่าบ่อนี้มันง่ายเกินไป เขาเลยไม่ไม่มอบภารกิจให้เรา เราจะต้องไปตามหาใหม่โอ๊ยมาเลยเร็วๆ
ไหนล่ะคะ ตรงไหนล่ะ
ไปทางไหน ไปเราจะไปยังไงป๊าป๊านำทีมเลยค่ะป๊าป๊าบอกว่ามันน่าจะอีกด้านหนึ่ง ไม่ เราต้องไปด้านโน้นสิ ป๋าบุญป๋าบุญนำทีมเด็กๆเลย เฮ้ย เรามีป๋าบุญเป็นผู้ช่วยนะวันนี้
มาม่ามาม่ารอนะเราจะผ่านตรงนี้
ได้เลย โอ้โห ไหวไหมบีมาเร็ว มาแล้ว โอ้โชคด้วย ไป ไปทางไหนอ่ะ
นี่ แล้วเราก็ไปตรงนี้
ไปทางไหนอ่ะ แต่ป๊าป๊าบอกว่าตรงไปเลย ไม่ใช่ทางซิกแซกหรอ เดินตามนี้บิลิส นี่ต้องเดินตามนี้หรือเปล่า
ไม่ไหวกลัว
เราต้องผ่านความกลัว มาเลย รอกันด้วยสิจี้บี เป็นยังไง
ร้อน
เหนื่อยไหม
กินน้ำ
รอมาเราจะมารับน้ำอมฤตอยู่ด้านนี้ อ้าวคุณป้าป้า คุณป้าป้าไปอยู่ในไข่ได้ยังไง มาเลยเร็วๆเรารอคุณอยู่ ไม่ใช่ทางโน้นมาทางนี้สิ
กินน้ำหน่อย น้ำหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงเรามาพักกินกันตรงนี้ดีกว่า เราต้องไปทางด้านไหนคุณป้า เราเขาบอกว่าต้องพักกินน้ำก่อน ขอพักก่อนแป๊บนึง เพื่อนไม่เห็นให้เพื่อนดูด้วย โอเค
มีตุ๊กตา
ตานางเงือกเหรอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแมวเงือก
แมวเงือก
ทุกคนดูอันนี้มันหมุนได้
โอเคแล้วทำอย่างนั้นเพื่อนจะไม่เห็นต้องตั้งอย่างนี้สิ present น่ะบีเป็นตัวตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ Pillow Cat หมอน แมวหมอนเหรอ
ใช่ใช่
แล้วแล้วจี้อ่ะชื่ออะไร
เป็นเหมียวเงือก
เหมียวเงือกชอบกันไหมคะ
ชอบค่ะวันนี้เราเจอ ของขวัญสองชิ้นของวันเด็ก
โอ้โห สวยมากเลย พอใจถูกใจไหมคะ เด็กๆถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ถ้าอยากได้รางวัลต้องเป็นเด็กดีทำตัวน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เหนื่อยกันหรือยัง
เหนื่อยแล้ว ไประบายสี
ไประบาย ฮะไประบายสีต่อโซ่กันดีกว่า ไปเก็บของใส่กระเป๋ากันดีกว่าค่ะเด็กๆ
นั่นไง ว้าว
อาจะเอารูปอะไรคะ
เอาปลาได้แล้วค่ะ หนูเอาปลาหมึกน้องเอาปลาฉลาม
โอเคไปค่ะ
พร้อมทำแล้วค่ะพร้อมทำแล้วค่ะ หนูวางปลาฉลามเป็นน้ำเงิน
นี่ไงสีฟ้านี่ไง
ไม่ใช่หนูจะเอาอันนี้
อ่ะจิ้มเลยค่ะ อลิสจะหัวใจหรือว่าดาว อลิสดีๆลูก มีโซ่หัวใจดาวแล้วก็ตัวซีอลิสเอาอะไรอ่ะ ตอนนี้มามาถือให้
อ่าค่ะหนูจะเอาหัวใจ
อ่ะบีลิฟอลิสเอาอะไร
เอาหัวใจกับดาวสิ
ได้หนึ่งลายค่ะ คนละหนึ่งลาย ให้เลือกคนละหนึ่งลายอาบีหัวใจ
ไม่ใช่ดาว น้องชี้ดาว
เออดาว โทษที มาม่าพูดผิด
หัวใจ
อ่ะหัวใจ
หัวใจหมามาคือความรักของหนู
ค่ะ อ่ะมา
แล้วคุณทำอันนี้ให้ฉันนะคะ
อ่ะไม่ระบายสีแล้วเหรอคะ
ไม่แล้วค่ะ
โอ้ my god สรุปแล้วมาให้หมาม่าทำให้ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ทำให้สวยๆนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอชี้ก่อนงูเขียว
อุ้ยจะทำอะไรกันคะ
จะพักกัน
อุ้ยจะพับกระดาษกัน
อยากได้อะไรมาป้าทำให้
อยากได้งานนี้
เพนกวินเหรอ
ใช่เพนกวินมันก็ไม่สีฟ้า ผลงานเราเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่ของหนู นี่
มีตัวอะไรมั่งคะเพนควีนไปพับมา
เพนกวิน นี่เป็น
ในคุณงูด้วย
งูค่ะ นี่เป็นผี มีกระต่าย
ไหนผีคะไหนผี
กับนี่เป็นเพนกวินของหนู
โอเค สวยมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นศิลปะที่จี้บีระบายแล้วก็ให้ป๊าป๊าช่วยระบาย ส่วนถุงผ้ามาม่าเป็นคนระบายให้นะคะ แต่นี่ก็ทาง
อันไหนเป็นของหนู อันไหนเป็นของหนู อันนี้ของหนูเหรอ
เหมือน ได้ค่ะใช้ได้ทุกอันเลยค่ะ รวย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 
บ้านจี้บี Family So Good อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ้านจี้บีมันมาเรียกกู